ฮัลโหล สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ เราชื่อเลเนาะ แล้วก็ตอนนี้ปีนี้อายุ สิบเก้า ปีค่ะ กำลังที่จะกำลังจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะ แต่ว่าเลเป็นหนึ่งคนค่ะที่ได้ยื่นขอทุน MOE ของรัฐบาลไต้หวันไป เพราะว่า
ตอนนั้นนะคะก็คือมีทางเลือกอยู่สองทางว่าจะไปเรียนต่อที่จีนหรือทางไต้หวัน ซึ่งเลเป็นหนึ่งคนที่ยื่นทั้งสองประเทศไปแล้วก็ยื่นขอทุนหลายๆอย่างไปนะคะ
และเลก็ได้รับโอกาสทุนจำนวนเต็มของทางรัฐบาลไต้หวันมา และวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นทุนของทางรัฐบาลของทางไต้หวันนะคะ ซึ่งผู้ส่งมอบทุนนะคะ ก็คือกระทรวงศึกษาของทางไต้หวัน ทุนทุนนี้ค่ะ ก็จะได้ค่าเล่าเรียนอยู่ประมาณเทอมละ สี่หมื่น ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเหมือนเราสมัคร นอกเหนือจากรายชื่อมหาวิทยาลัยที่ประกาศไว้อะค่ะ ของทางมหาของทางกระทรวงศึกษาที่ประกาศไว้ ผู้ที่แบบเขาเรียกค่าเทอมที่มันอาจจะค่าเทอมที่มันส่วนต่างอะไรเงี้ยค่ะ เราจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็เงินเดือนที่จะได้รับสนับสนุนรายเดือนนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารายเดือน ปริญญาตรีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน แล้วก็ปริญญาโทและปริญญาเอกจะอยู่ที่เดือนละประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันนะคะจำนวนทุนที่ได้มอบให้ก็จะอยู่ที่ สิบแปด ทุนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจำนวนน้อยมาก แล้วก็ไม่จำกัดนะคะว่าปริญญาไหนต้องมีจำนวนต้องได้จำนวนเท่าไหร่ เหมือนไม่มีขั้นต่ำว่าปริญญาเอกต้องมีจำนวนเท่านี้ ปริญญาโทต้องเท่านี้ และปริญญาตรีต้องเท่านี้ ก็คือผสมผสมไปเลยระยะเวลาของทุนนี้นะคะ ปริญญาตรีจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ปี ส่วนปริญญาโทจะอยู่ที่ สอง ปี และปริญญาเอกอยู่ที่ สี่ ปีค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปหาข้อมูลกันในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าทุนทุนนี้เหมือนสมัครยังไง หายังไง ก็จะได้พบเลยค่ะ ข้อมูลข้อมูลนึงว่าเปอร์เซ็นต์ของนักศึกษาปริญญาตรีที่จะได้รับทุนเนี้ยค่ะ เป็นไปได้ยากมาก แล้วก็น้อยมากด้วย แต่ว่าเลนะคะ เป็นหนึ่งคนที่ยื่นขอปริญญาตรี แล้วก็ได้รับโอกาสนี้มา แล้ววันนี้นะคะ เลก็เลยอยากจะมา เล่าประสบการณ์แล้วก็คะแนนยื่นเท่าไหร่ personal statement เขียนยังไง สอบสัมภาษณ์ยากไหมคำถามเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญทำไมเลถึงสละสิทธิ์ทุนนี้เพื่อที่จะไปเรียนต่อที่จีนค่ะ งั้นเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ ก็อยากจะมา เอ่อบอกก่อนค่ะว่าเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดโน้ตขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดยิบๆย่อยๆ จะได้อธิบายได้ชัดเจนแล้วก็ไม่ผิดพลาดค่ะ ก็ช่วงเวลาของการรับสมัครนะคะ ของปีที่เลแล้วก็ปีหลายๆปีที่ผ่านมาจะอยู่ช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนมีนาคมค่ะ แล้วก็ คะแนนที่ใช้นะคะ ถ้าเป็นหลักสูตรภาษาจีนใช้ ที โอ ซี เอฟ แอล อยู่ที่ระดับ บี หนึ่ง หรือ Level สาม ขึ้นไปนะคะ และไม่พิจารณาผล เอช เอส เค ค่ะ ต่อไปถ้าเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น TOEFL หรือ TOEIC นะคะ แล้วก็ ไอ เอล ถ้า ถ้า TOEIC จะต้องมี คะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ไอ เอล อยู่ที่ หกจุดศูนย์ แล้วก็ TOEFL ไอ ที อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วงเล็บ ซี บี ที สองร้อยสิบสาม หรือ ไอ บี ที เจ็ดสิบเก้า นะคะ แล้วก็ ผลการเรียนสำหรับยื่น สมัครทุนนะคะ ก็คือถ้าสมัครเรียนต่อในปริญญาตรีโทเอกนะคะ จะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้ แล้วก็จะต้องมีการเขียน personal statement ด้วย อ๋อ ไม่ใช่ personal statement ค่ะ ทางรัฐบาลเขาจะขอเป็น study plan ของตัวเรามากกว่านะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะ ส่วนเอ่อเอกสารอย่างอื่นก็จะเป็นพวกเอกสารที่เราต้องกรอกเพื่อที่จะเอ่อ ยื่นเป็นเอกสารเขาเรียก application เนาะที่เป็นกระดาษเราต้องเราเอ่อก็คือจะต้องปริ้นออกมา หรือหรือพิมพ์ก็ได้ค่ะในฟอร์มที่เขากำหนดให้แล้วก็มีติดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหน้าตาของฟอร์มนะคะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มที่ตอนนั้นตอนนั้นที่เลต้องกรอกก็จะเป็นฟอร์มหน้าตาประมาณอย่างนี้ค่ะ กรอกเป็นภาษาอังกฤษก็หรือภาษาจีนก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น study plan ที่ให้เราเขียน แล้วก็มี นี่เขาก็จะมี checklist อยู่ข้างล่างว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ ก็ถ้าอย่างอื่นก็คือฟอร์มนี้ แล้วก็มีเอ่อแล้วก็มีพวกพาสปอร์ตเนาะ copy of passport แล้วก็พวกสำเนาทะเบียนบ้าน เอ่อ เกรดจบ แล้วก็ diploma แล้วก็มี อ๋อ เอ่อ two reference letter ก็คือเขาเรียก reference letter จากครูหรือจากแบบผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับเหมือนช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ก็สามารถเป็น เขาก็จะบอกในนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นช่วงโควิด outbreak เนี่ย เขาอนุญาตให้เป็น electronic sign นะคะ แต่ว่าปกติเขาก็จะไม่อนุญาตเนาะ แล้วก็เป็น photocopy of อ่าคะแนนภาษา ซึ่งของเลเลยื่นเป็นระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยอินเตอร์นะคะ ภาษาอังกฤษหลักสูตรภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าเลไม่ได้มีพื้นฐานภาษาจีนเยอะขนาดนั้น ยิ่งเป็นจีนตัวเต็มเลยิ่งไม่รู้เลย แล้วก็เลเลยยื่นเป็นภาษาอังกฤษเป็นอันสุดท้ายค่ะ อันนี้ไปเนาะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าเลยื่นอะไรคะแนนเท่าไหร่บ้าง ไปดูกันเลยค่ะคะแนนเท่าไหร่ถึงจะได้รับทุนเนี่ย เลก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคะแนนมันต้องเท่านี้นะ ได้รับทุน ถ้ายื่นอันนี้โอกาสได้ทุนน้อย ก็ไม่ อันเนี้ยเลไม่รู้จริงๆ แต่ว่าก็จะมาบอกว่าเลยื่นคะแนนเท่าไหร่ ยื่นอะไร แล้วก็ทำไมถึงได้ทุน ก็จะมี เลก็มียื่น ไอเอล ด้วยคะแนน เจ็ดจุดศูนย์ ไปนะคะ แล้วก็คะแนนภาษาจีนไม่มีเลย ไม่ได้ยื่นไป แล้วก็ใช่ รู้สึกเหมือนยื่นแค่คะแนนอันนี้อันเดียว portfolio ก็ไม่ได้ยื่นค่ะ อืม แล้วก็มีเขียนพวก study plan แล้วก็ยื่น application ไปเนาะ แล้วก็เลก็ได้อีเมลมาว่าเลติดสัมภาษณ์ของทุน แต่ว่าก่อนที่เลจะไปคุยเรื่องสัมภาษณ์ เลก็อยากจะมาแชร์ว่าเลอะค่ะเขียน study plan ของเลยังไงนะคะ เผื่อหลายๆคนอยากได้เป็นไอเดียเนาะ ก็ study plan ของเลนะคะ ก็ความยาวประมาณ อืม สองหน้ากระดาษกับอีกนิดนึง <laughs> ก็ดูดูว่าอาจจะเยอะนะ ก็จะเป็น ก็จะดูอาจจะเยอะ เยอะ ก็ดูเยอะแหละ หลาย paragraph อยู่ ก็จะมาเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเลเขียนยังไงนะ เดี๋ยวเลก็จะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งว่าเลเขียนยังไงนะคะ ก็การกรอกแอปพลิเคชันเนาะ ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะ ไปเว็บของเอ่อทางไต้หวัน Embassy เนาะ เขาก็จะมีเกี่ยวกับทุนทุนนี้ แล้วก็อย่างแรกนะคะ คำถามอย่างคำถามแรกอะค่ะ เขาก็จะบอกว่า เออ คุณจะยื่นอันไหนก็เลือกมาว่าจะไปเรียนระดับปริญญาตรีโทหรือเอกเนาะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุล ชื่อภาษาจีน แล้วก็ passport number เนาะ แล้วก็พวกที่อยู่ที่อยู่ตอนเกิดอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เคยมีแบบพวกแบบ อาร์ โอ ซี ไหม เขาก็จะอธิบายว่า อาร์ โอ ซี คืออะไร แล้วก็ไม่มี เราก็ตอบว่าไม่มี ชื่อพ่อแม่ที่อยู่ แล้วก็เพศ แล้วก็ โสดหรือว่าแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีพวก ข้อมูลต่างๆนะซึ่งไม่น่ามีปัญหากันเลยทุกคนเนาะแล้วก็กรอกพวก educational background เคยเรียนอะไรมาแล้วก็จะไปต่อปริญญาตรีก็บอกแค่ของมัธยมแล้วก็จดหมายพวก reference letter อะค่ะเราก็ต้องระบุด้วยนะคะว่าเป็นครูชื่ออะไรเอ่อสอนเราภาษาแบบสอนวิชาอะไรของของเลค่ะเขาจะเป็นครูภาษาอังกฤษแล้วก็ครูเลขเนาะแล้วก็ให้อีเมลเขาไป เนาะแต่ว่าสำหรับบางคนจะเป็นแบบผู้อำนวยการก็ได้แบบฝ่ายวิชาการอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็พวกการงานหน้าที่การงานเลก็แวงแบบ blank ไปเลยนะเพราะว่าเลอะค่ะยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทำงานเยอะ ไม่เคยเลยดีกว่าก็เลย blank ไว้นะคะ ต่อไปข้างล่างนี้ก็จะเป็นข้อเจ็ดก็ให้เรากรอกนะคะว่าเอ่อ เขาเรียกไงมหาวิทยาลัยที่ เราอะค่ะจะ เขาเรียกไง ที่เรายื่นแล้วหรือว่าติดแล้วนะคะคือถ้าเกิดสมมุติต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆคนไหนอะค่ะที่เพิ่งยื่นกับทางมหาวิทยาลัยไปแล้วเขายังไม่มีอะไรตอบกลับมาเหมือนแบบยังไม่ได้บอกว่าเราติดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ยื่นไปสองที่นะคะเพราะว่าเขาเผื่อว่า เราได้รับทุนแต่ว่าเราดันไม่ติดของมหาวิทยาลัยที่เรายื่นนะคะเขาเลยให้เผื่อไว้สองที่แล้วก็ให้เหมือนโชว์หลักฐานว่าเราได้ยื่นสองที่นี้จริงๆนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าสำหรับใครที่ติดแล้วเหมือนเลเลติดแล้วเนาะเลก็จะยื่นไป แค่ที่เดียวว่าเราอะค่ะได้รับ confirm ว่าเราติดที่นี่แล้วเราก็ confirm กับทางนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ยื่นลงไปเป็นหลักฐานโชว์ว่าเราติดจริงๆค่ะ แล้วก็ข้างล่างต่อไปเป็นคำถามข้อแปดเนาะว่าให้เราเขียน study plan ของตอนที่เราอยู่ไต้หวันนะคะก็แล้วแต่ใครจะเขียนเลยค่ะ และอย่างที่เก้าเนาะก็ให้เราติ๊กว่าเราอะค่ะ ไม่เคยแบบไม่ได้เป็นอะไรตรงพวกนี้เลยหรือแบบก็คือไปอ่านกันเองเพราะว่าเลไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบเลหรือเปล่าเนาะแล้วก็ให้เซ็นชื่อแล้วก็ลงวันที่แค่นี้เองง่ายมาก แค่นี้จบนี่คือสิ่งที่ต้องทำในการกรอกแอปพลิเคชันของทางทุนรัฐบาลไต้หวันค่ะแล้วก็คะแนนที่ใช้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ยากเกินไปด้วย ต่อไปไปดูกันเรื่องตอนสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ งั้นเลก็จะมาเล่าเรื่องตอนสัมภาษณ์ขอเล่าเป็นไทม์ไลน์เลยดีกว่าแล้วก็จะเปิดเอ่ออีเมลด้วยว่าเขาแบบขอมาตอนไหนแบบส่งอีเมลประมาณช่วงไหนเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เขาก็มีอีเมลมานะคะว่าเราอะค่ะ ได้ติดสัมภาษณ์ของทุน เอ็ม โอ อี ประมาณวันที่หกเดือนพฤษภาคมเนาะก็คือหลังจากที่เล เอ่อ ยื่นแอปพลิเคชันไปอะค่ะ ก็นานอยู่เพราะว่าเลยื่นประมาณช่วงแบบต้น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 แบบต้นมีนาอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่ามันนานเนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเหมือนแบบบอกว่าเราให้เราเหมือนแบบ add Skype ไปเนาะ เป็นแอป communicate อันนึง คล้ายๆกับ ไลน์ เนาะ เพื่อใช้ในการสัมภาษณ์ แล้วก็จะมีการนัดเวลานัดวันที่อะไรสถานอะไรอย่างงี้ตรงนี้เนาะ ในจดหมายนี้เลย แล้วก็ให้เรายืนยันว่าเราจะสัมภาษณ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลก็จะได้มีการเลื่อนสัมภาษณ์นิดนึง แบบเลื่อนวันสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้ เขาก็จะมาแจ้งทางอีเมลเนาะ แล้วก็ พอเลอะค่ะ เหมือนได้ทำการสัมภาษณ์ผ่านทาง Skype ไปในวันสัมภาษณ์ประมาณช่วงเที่ยง ก็จะมีเลทบ้างนิดหน่อย เพราะว่าเข้าใจว่าคนสัมภาษณ์น่าจะมีเยอะ แล้วก็อาจจะยาวไปนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็เลก็ที่จริงแล้วเลอะค่ะ ได้คิวสัมภาษณ์ประมาณช่วง สิบโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเลทมาประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็เลอะค่ะ ได้สัมภาษณ์ใช่ไหม ก็พอเข้าไปใน Skype ปุ๊บอะค่ะ ก็จะเป็นคิว ก็คือต้องรอเขาโทรมาเหมือนแบบโทรไลน์มาเลย พอเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นกรรมการสามท่านนั่ง นั่งอยู่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขา เอ่อ เขาเรียกไง สัมภาษณ์มาจากไต้หวันหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าไม่น่าใช่ ก็ แล้วก็เขาก็จะเป็นกรรมการสามท่านที่เห็นนะคะ สามท่าน แล้วก็เหมือนมีผู้ชายสองคน ผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็ คำถามที่เลเจอนะคะ ก็จะมีเขาถามประมาณแค่ สามถึงสี่ คำถาม คำถามแรกที่เขาถามเลก็คือให้เลแนะนำตัวเองนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็แนะนำ พอแนะนำตัวเสร็จนะคะ เขาก็จะถามว่า เอ่อ ทำไมถึง เอ่อ เหมือนว่าทำไมเราถึงสนใจเรื่องแบบคณะนี้ที่จะเรียนคณะนี้ เราก็อธิบายเขาไปอะไรอย่างงี้ ก็เหมือนจะ คำถามหรืออะไรต่างๆที่เขาถามเลอะค่ะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับสิ่งที่เลเคยเขียนไปใน personal statement แล้วเนาะ แต่ว่าในความคิดเล เลคิดว่าเขาอาจจะอยากเช็คว่าเราเป็นคนเขียน personal statement เองด้วยหรือเปล่าอะค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็พอถามคำถามข้อนี้เสร็จแล้ว คำถามข้อที่สาม เขาถามเลว่า เอ่อ ว่าแบบทำไม ถึงเหมือนแบบ อยากมาเรียนที่ไต้หวัน เลก็เหมือนตอบเขาไปว่ารู้ว่าเหมือนแบบที่ไต้หวันนะคะ ก็มีการสนับสนุนทางด้านสิ่งที่เลสนใจมา อะไรอย่างเงี้ย เลก็ตอบไปตามที่เลเคยหาข้อมูลมานะคะ แล้วคำถามสุดท้ายเหมือนตอนนั้นอ่ะ เขาก็ไป discuss กันเองด้วยว่า เหมือนคุยอะไรกันไม่รู้อะ เห็นว่าคุยกันว่าแบบมีคำถามเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ คำถามสุดท้ายว่าเขาถามว่าแบบแบบพูดภาษาจีนได้ไหม อันนี้ก็เลยบอกว่า พูดได้นิดหน่อย แล้วก็เขาก็บอกว่าให้ลองพูดภาษาจีนแนะนำตัวเองหน่อยอะไรอย่างนี้ เราก็เลยลองพูดภาษาจีนแนะนำตัวเองไป เขาก็ดูแบบ โอเค แต่ก็ไม่ได้ดู interest ขนาดนั้น แล้วก็ ดูพอเราเห็นว่าไม่มีใครมีคำถาม เขาก็บอกว่าโอเค แบบ ออกได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ออก พอหลังจากนั้นนะคะ ประมาณ ประมาณนานไหม เออ ประมาณสัก อืม เราสัมภาษณ์ตอนต้นเดือนเนาะ แล้วก็ปลายเดือนประกาศผล ว่าเราอะค่ะ ได้ทุน MOE ในลำดับที่แบบ ไม่ใช่ลำดับท้ายๆด้วยนะ ลำดับมากๆก็ต้นๆอยู่ก็รู้สึกว่าดีใจมากเลย เพราะว่าเราได้อันดับที่ สิบสาม ไป แล้วก็มีไปคุยกับพ่อแม่ว่า สรุปจะไปเรียนต่อที่จีนหรือไต้หวันดี เพราะว่ามันคือแต่ที่อะได้ opportunity ที่ดีมาก แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมเลถึงเลือกไปที่จีนนะคะ ก็ให้ไปดูคลิปที่เลทำไว้อยู่ที่มุมมุมไหนสักมุมนึง เดี๋ยวทิ้งไว้แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ เหตุผลที่เลสละสิทธิ์ทุน MOE นี้ไปเนาะ ทำไมถึงสละสิทธิ์ก็เพราะว่า เลไม่ค่อยได้ภาษาจีนตัวเต็มเลย แล้วก็รู้สึกว่า เรา first choice ของเราที่จริงแล้วไปที่จีนค่ะ ก็เลยคิดว่า เราน่าจะเอา first choice มากกว่า second choice แล้วก็เลแล้วก็เลคิดว่าเลก็ไม่เสียใจ แล้วก็จะไม่เสียใจด้วยกับ decision ที่เลได้เลือกไว้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากติดตามชีวิตเลหลังจากที่เลเลือก decision ที่เลเลือกนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เลทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย